มีโฟมมีโฟม
เยอะมาก มีบอกว่า ไว้กินขนมนะลูก
นี่ไงมีโฟมไปไหนแล้วมีโฟมไปกินขนม นี่ไงมีโฟมค่าขนม โอ้ย โอ้ยมีโฟมมีโฟม โอ้โห เก้า โอ้ ค่ะ มีโฟมมีโฟม
เยอะมาก มีบอกว่า ไว้กินขนมนะลูก
นี่ไงมีโฟมไปไหนแล้วมีโฟมไปกินขนม นี่ไงมีโฟมอยู่เนี่ย
ขอบคุณวีนะคะ
เออแบบ VIP VIP โต๊ะอยู่ไหน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ